ยกกระบวนท่าวาดลีลาโขน เยาวชนไทยสุดเจ๋ง
โอ้โห หน้าฝนแบบนี้คนนิยมบริโภคเห็ดเผาะกันนะคะ เห็ดเผาะจะเยอะมาก
ครับ
เห็ดเผาะทางเหนือเรียกเห็ดถอบนั่นเองแต่ระวังเห็ดพิษค่ะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือจะเป็นเห็ดที่กินเข้าไปแล้วอันตรายมากๆเลยนะคะ
วันนี้นะคะ 1 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันรณรงค์ให้มีการตรวจเชื้อ HIV นะคะ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวัฒน์สันเปล่งศิริวัฒน์และดร.วรินทิรานาทองบ่อจรัสใน
สวัสดีค่ะ
360 องศานิวโชว์
360 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
และแน่นอนค่ะ โชว์ของเราในวันนี้อลังการมากๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นการโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องๆจะไปสู่ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะได้แบบไหนนะครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้แบบนี้คร
มาเลย
ับ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
กรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ และคนตัดสินพร้อมอยู่แล้ว ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่
อาจารย์ก๊อฟสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
อะไรคะอะไรคะ
ยังไงครับ
นี่คือท่าหนุมานท่าหนุมาน
คันนะ คันนะอยากตัดสินนะคันนะอยากตัดสิน
เหมือนรู้
มันรู้ท่าหนุมานนะคะวันนี้เราจะได้ชมโขนซึ่งอลังการมากๆ
ใช่ครับ
และที่สำคัญมาจากการแสดงของน้องๆเยาวชนที่เขามีใจรักจริงๆในความเป็นไทยของเรานะคะ
ครับผม
อาจารย์บอกว่าหายาก
หายาก
นะคะที่จะมีเด็กไทย
Rare item
เด็กไทยที่ต้องสู้ทุ่มเทในการฝึกฝนขนาดนี้ เราจะต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
Rare item ขนาดนี้นะครับแต่ดูได้ในรายการของเราไปพบกับโชว์กันเลยดีกว่ากับโชว์ชุดรามเกียรติ์ชุดศึกท้าวจักรวรรดิในช่วง360องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โห สวยงามมากๆครับ
สวยงาม สุดยอดเลยค่ะ 360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องมานา
เชิญครับ
น้องปุ่น น้องเขม น้องปิงปอง น้องลันตา น้องใบบัว แล้วก็น้องดารินนะคะ จากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการศึกษาพหุภาษาศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหน่ารักมากๆใช่ค่ะ
โอ้ แล้วสวยงามมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ครับอาจารย์ก๊อฟครับ สวยงามขนาดนี้ขอคำคมวรรคทองครับ
ครับ ต้องให้คำอย่างนี้เลยครับว่ายกกระบวนท่าวาดลีลาโขน เยาวชนไทยสุดเจ๋ง
โอ้โห เยาวชนไทยของเราโดยเฉพาะมีพี่ใหญ่แล้วมีตัวเล็กสุดอยู่ตรงนี้เลยนะคะน้องตัวน้อยๆของเราเดี๋ยวตามให้กำลังใจค่ะในช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้า360 องศาทอล์กโชว์
ไปกันเลย
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับน้องมานา น้องปุ่น น้องเขม น้องปิงปอง แล้วก็น้องดารินนะคะ ส่วนอีก2น้องก็คือ
น้องใบบัวกับน้องลันตาครับผม
กับน้อง จะมาโชว์ชุดนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นชุดที่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
เราปกติเราจะรู้จักพระลักษณ์พระรามนะคะพระลักษณ์กับพระราม
ครับ
แต่เดี๋ยวจะมีตัวนิลพัฒน์กับพระศัตรูคือใครนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับ
คุณครูธารกันแก้วประทุมรัศมีครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมการแสดงอยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลนะคะ
ครับ
ครับก่
ให้อาจารย์กอล์ฟตัดสิน
อนจะไปกลั่นข้อมูลครับให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองที่ว่ายกกระบวนท่าอวดลีลาโขนเยาวชนไทยสุดเจ๋งช่วยขยายหน่อยครับ
เชิญค่ะ
คือวันนี้มาแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์เลยแบบตรงๆเลยก็คือ
ค่ะ
ทีมงานโชว์ชุดนี้ยกทั้งกระบวนทัพมาทั้งทัพลิงทัพลักษ์ทัพของพระนะครับตัวพระแล้วก็ยกกระบวนท่าต่างๆออกมาแสดงเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าการต่อตัวต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับอวดก็คือชัดเจนลีลาโขนเนี่ยทั้งยักษ์ทั้งลิงทั้งตัวพระลีลาครบแต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือน้องๆเยาวชนตั้งแต่ป.1
ค่ะ
ยันม.5 เจ๋งจริงๆอ่ะ
อ๋อ นั่นคือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นความเจ๋งที่น่ารักเป็นธรรมชาติเพราะว่าโอเคไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพแต่มีใจรักอย่างท่วมท้น
ครับ
ใช่ครับ
เราต้องให้กำลังใจแบบนี้ตรงนี้นะคะ
ครับผมเรามาเริ่มกลั่นข้อมูลกันเลยนะครับต้องถามเลยครับว่าจุดเด่นของการแสดงชุดนี้คืออะไรครับ
อ่ะครับ
เชิญเลยค่ะ
ให้น้องมานาครับ
ก็หลักๆก็จะเป็น
ใช้ผู้หญิงแสดงทั้งหมดทั้งการแสดงค่ะ เพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วก็จะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อความพิเศษอยู่ที่ความเป็นผู้หญิง
เพราะจริงๆต้องใช้ความแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับการแสดงโชว์ชุดนี้
ค่ะ ทำไมถึงต้องใช้เด็กผู้หญิงอย่างเดียวครับ
ครับผม เพราะว่าอันนี้เราอยากจะนำเสนอในรูปแบบของการแสดงโขนที่เป็นผู้หญิงล้วนครับผม
ค่ะ
ว่าผู้หญิงสามารถที่จะฝึกหัดได้เหมือนกับผู้ชายเลย
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวพระรักษ์พระรามนะคะมีครบเลยก็เป็นผู้หญิงแสดงนะคะ
ผู้หญิงหมดเลยครับผม
แล้วก็มีอีก2ตัวก็คือนิลพัฒน์กับพระสตรุต
พระสัตรุดครับ
แต่งกายก็ไม่เหมือนใครแล้วเราไม่ค่อยได้ชมไม่ค่อยได้เห็นนะคะเราจะได้เห็นในรายการวันนี้เชิญเลยค่ะน้องใบบัวกับน้องลันตานะคะ
เชิญเลยครับ
มาเลยตัวเล็กสุด
น่ารักมาก
ครับ
เลย อาจารย์ขานิลพัฒน์คือตัว
นิลพัฒน์นี้จริงๆก็เป็นทหารเอกครับผมจะเป็นสีดำนะครับแต่งตัวเหมือนลิงทั่วไปแต่ว่าผิวสีดำนะครับต้องบอกก่อนว่าศึกท้าวจักรวรรดินี้คือศึกเมื่อหลังสิ้นจากทศกัณฐ์แล้ว
นี้นะคะ
นะครับฉะนั้นทหารเอกเปลี่ยนจากหนุมานเป็นนิลพัฒน์
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าอันนี้คือหลังจากทศกัณฐ์สิ้นแล้ว
เป็นยุคหลัง ชุดที่เป็นหนุมานกับทศกัณฐ์
ใช่ ใช่ครับ
มาเป็น
เป็นนิลพัฒน์ครับผมแล้วตอนนี้
นิลพัฒน์
ตัวละครตัวนี้ก็คือพระสัตรุดก็คือน้องหนึ่งในสี่ของพระราม
ค่ะ
พระรามมีพี่น้องทั้งหมด4คนก็รวมพระรามด้วยอันนี้เป็นคนที่สี่
อ๋อ อ้าว เราเพิ่งทราบ
พระ
เพิ่ง
เลยเห็นไหมคะ
สัตรุด
ทราบว่ามีทั้งหมด 4 คนนะครับ
เอามี
ใช่ครับ
พระรามก่อนแล้วพระลักษณ์
พระรามพระพรตนี่ก็คือจริงๆคนนี้เป็นน้องคนที่สองพระพรต
พระพจน์ก่อน ก็คือพระพจน์
แล้วถึงจะเป็นพระลักษณ์แล้วก็พระสัตรุด
อ๋อสรุปแล้วมี4พี่น้อง
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผม
และชุดการแต่งกายก็อย่างที่เราเห็นสวยงามมากๆตาม
ผม
character เลยนะคะ
ใช่ครับของตัวลิงนะครับก็จะมีหางนะครับนุ่งเป็นก้นแป้นส่วนของตัวพระจะนุ่งเป็นหางหงส์นะครับ
ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลย
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
มากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องใบบัวน้องลันตานะคะสวยงามมาก
ครับ
ต้องมาถามเลยอันนี้ผมอยากรู้มากครับพี่ปอเพราะว่าดูจากการแสดงแล้วน่าจะฝึกนานมากเรามาถามน้องปุ่นดีกว่าว่าความยากง่ายของการฝึกแล้วฝึกนานไหมครับ
ๆการแสดงชุดนี้ ค่ะ ใช่แล้ว เชิญค่ะ
ก็ตอนแรกถ้าเพิ่งเริ่มจะฝึกก็ฝึกนานค่ะ เพราะว่าต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายในการขึ้นลอยให้ได้ค่ะ แล้วก็ความจำที่ดีในการจำท่าค่ะ แต่ว่าพอฝึกไปเรื่อยๆก็จะจำได้แล้วค่ะ
และในความฝึกทำท่าจำท่าได้และความแข็งแรงให้ประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างในเรื่องของการเรียนหรือการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
อืม
เชิญเลยค่ะ
หนูรู้สึกว่าการเล่นโขนทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะว่าได้ใช้ทุกส่วนของร่างกายค่ะ โดยส่วนใหญ่ผู้ชายจะเล่นโขน แต่หนูอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็สามารถเล่นโขนได้และไม่แพ้ผู้ชายค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะและ
ใช่ครับ
สุดท้ายเป็นเรื่องของสมาธิเป็นยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของสมาธินะคะ การแสดงโขนและการซ้อมโขนเนี่ยช่วยส่งเสริมสมาธิพวกเราให้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะแต่ละกระบวนท่าแต่ละเพลงเราต้องมาจดจำทำจังหวะแล้วก็ท่าต่างๆค่ะ ให้มันตรง
แล้วปิดท้ายที่น้องหน่อยค่ะทำไมถึงรักการแสดงโขนคะเพราะอะไรคะชอบอะไรของโขน
ครับผม อ่า
เพราะว่าได้ใช้ เวลาหลังเลิกเรียนทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ และได้รู้จักเพื่อนๆ เพิ่มมากขึ้น และอยากให้ทุกคนได้นำไปแสดง เหมือนกันค่ะ
เพื่อให้รักความเป็นไทยให้รักความเป็นไทยนั่นเองเก่งมากๆนั่นคือการกลั่นข้อมูลค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยใช่ครับ ครับผมอาจารย์ก๊อฟครับต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินแล้วครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็แยก 3 ตอนครับ การแสดงชุดนี้เป็นการนำเอาซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของไทย ซึ่งได้รับการยอมรับจากยูเนสโกนะครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแรกของประเทศไทยก็คือปี 2561 ก็คือโขน เพราะฉะนั้นโขนเนี่ยเริ่มแสดงตั้งแต่สมัยอยุธยามีบันทึกจดหมายเหตุในสมัยที่ลาลูแบร์มา ที่พันมาเรียกว่าเข้าเฝ้าพระนารายณ์นะครับเจริญสัมพันธไมตรี หลังจากที่อยุธยาได้เริ่มต้นอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยสมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 6 ส่งเสริมโขนอย่างเต็มที่
ค่ะ
โขนก็ปรับประยุกต์ตั้งแต่ไม่สวมหัวโขนจนถึงสวมหัวโขน และเป็นที่มาของช่างสิบหมู่ ซึ่งหัวโขนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้ฝีมือทางช่างเยอะมาก เครื่องแต่งกายจะเห็นได้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแน่นอนนะครับ ต่อมาก็คือการแสดงในชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องเริ่มต้นผมถามครูเบิร์ตครูผู้ฝึกสอนเริ่มแต่ป.1 และน้องอยู่ในชมรมไม่ได้อยู่ใน หลักสูตรนะครับแต่เป็นกิจกรรมเสริม
ค่ะ
น้อง เริ่มแต่ป.1 น้องนิลพัฒน์ใช่ไหมนิลการหรือนิลพัฒน์
ครับ นิลพัฒน์ครับ
นิลพัฒน์ค่ะ
นิลพัฒน์และน้องยักษ์นะครับน้องยักษ์นะฮะเช้าจักรวรรดิก็
ครับ
ตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 ดังนั้นคือใจรักของเด็กเยาวชนครับที่ไม่มี เวทีประกวดนะครับการแสดงเนี่ยงานแสดงใหญ่ประจำปี งานแสดงแล้วแต่ใครจะเชิญ ดังนั้นเนี่ยน้องอยู่ด้วยใจรัก
อืม
และน้องสานต่อจะกลายเป็นเยาวชนคนไทยที่สานต่อมรดกของไทย
ค่ะ
ดังนั้นการแสดงเนี่ยและการตั้งเรื่องของโรงเรียนสาธิตเกษตรเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนทั้งชุดทั้งการส่งเสริมอันนี้ชัดสำหรับการแสดงของน้อง อันนี้ผมยิ่งชอบเขาใหญ่ ดูแลยิ้มอ่ะ
ดูแล้วยิ้มน่าเอ็นดูเมื่อกี้แอบลุ้นตอนจบเพราะว่าน้องจะขึ้นแล้วอาจจะขึ้นยากหน่อยคือมันเป็นลักษณะของธรรมชาติของการที่เราฝึกฝนเราพยายาม
น่าเอ็นดู ใช่ครับ ใช่ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นการเปิดกว้างและเป็นตัวอย่างด้วยว่าใครๆก็สามารถที่จะเข้าถึงโขนได้
ใช่ครับ
นะคะถ้าหากว่ามีใจรักสักอย่างเนี่ยลองผิดลองถูกอะไรได้หมดฝึกจะได้ยากมากน้อยแค่ไหนก็คือได้ลงมือทำ
ใช่
ครับ
อย่างเมื่อ
ครับ
ใช่ครับ
สักครู่ตอนจบตอนท้ายเนาะน้องจะปีนขึ้นไปเนี่ยจะ
จบสวยมากครับ
ครับ
เกือบไม่ได้
คือจริงต้องบอกแบบนี้ครับคือจริงๆเนี่ยเป็นการแสดงที่น้องยักษ์เล็กนะครับกับน้องเล็กสุดนิลพัฒน์นิลการเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นิลพัฒน์
นิลพัฒน์
นิลพัฒน์ที่ขึ้นมาเนี่ยน้องจับเข็มขัดข้างหลัง
นิลพัฒน์
แล้วพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยจังหวะเนี่ยพอได้ปั๊บน้องจะจับกับตะบอง
ครับ
ค่ะ
เพราะน้องยังแข็งแรงไม่พอ แต่ตัวพี่นี่แข็งแรงแล้วการเหยียบผ้าเลื่อนๆเนี่ยไม่ง่าย
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายท้าวจักรวรรดินะครับกับตัวของ
ค่ะ
พระพรตหรือว่าพระพรตเนี่ยนะท้าวสุเด็กกว่าจะขึ้นเนี่ยที่ขึ้นยากเนี่ยเพราะว่าเขาต้องแปลงท่าบิดตัว
พระพรต พระพรต
ค่ะ
ซึ่งเขาสัญญาณส่งเสียงเอาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังมันเป็นอะไรที่มันเป็นพี่น้องวัฒนธรรมที่ดี
ใช่ แล้วมันเป็นความน่ารักคือมันขึ้นไปยากเพราะว่าน้องยังต้องฝึกไปอีกเยอะเลยล่ะนะคะแต่ให้กำลังใจน้องๆนะคะอาจารย์พูดมาสักขนาดนี้ตกลงจะได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
สุดปังหรือซูเปอร์คะ
ก็แน่นอนนะครับว่านักท่องเที่ยว 40 ล้านคนที่จะมาพอเห็นโขนเด็กๆแล้วใจมันเปิดให้กับการแสดงของไทยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาขอตัดสินเลยครับว่าโชว์ชุดนี้ ได้
เอาละค่ะมาลุ้นด้วยกันนะคะ
น้องๆครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันครับ
คือเท่าที่ดูเนี่ยนะคะถ้าเกิดใครเคยดูโขนที่ระดับผู้ใหญ่แสดงก็จะเห็นถึงความเนี๊ยบความละเมียดละไมหรือความประณีตสวยงามอลังการไปอีกแบบแต่ถ้าใครได้ชมวันนี้น้องๆเขาเป็นเด็กที่ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดแหละแน่นอน
ใช่ครับ ครับ อันนี้ฝึกนานมากแล้วก็เป็นน้องผู้หญิงหมดเลยด้วยนะครับ
ฝึก ค่ะและเป็นความฝึกที่ต้องใช้เวลานับจากนี้ไปอีกพัฒนาให้เก่งขึ้นไปแต่วันนี้ค่ะ
ใช่
มาโชว์
ครับ ต้องบอกนะครับว่ามรดกนั้นต้องสืบสาน ครู โรงเรียนนักเรียนต้องช่วยกันอนุรักษ์ครับโชว์ทั้งหมดนี้ขอยกให้ครับว่าได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
ปรบมือครับ ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลยถือว่าเป็นกำลังใจจากทางรายการของเรา
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตาม
ขอบพระคุณครับ
News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศาครับ
และเบรกนี้เราจะปิดด้วยความภาคภูมิใจในการแสดงของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โครงการศึกษาพหุภาษาศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาจังหวัดชลบุรีทุกๆคนซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ
ครับ
หน้าฝนแบบนี้คนนิยมบริโภคเห็ดเผาะกันนะคะ เห็ดเผาะจะเยอะมาก
ครับ
เห็ดเผาะทางเหนือเรียกเห็ดถอบนั่นเองแต่ระวังเห็ดพิษค่ะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือจะเป็นเห็ดที่กินเข้าไปแล้วอันตรายมากๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เป็นการเปิดเผยข้อมูล โดยนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ท่านบอกว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้ศูนย์พิพิธยา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับตัวอย่างเพื่อตรวจวิเคราะห์ชนิดของเห็ดค่ะ เพราะว่ามีเห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบนั่นเอง เปรียบเทียบ กับเห็ดก้อนฝุ่นหรือเห็ดไข่หงส์ต่างกันสิ้นเชิงเลย เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบจะมีอยู่2ชนิดคือเห็ดเผาะหนังจะมีผิวเรียบดอกเห็ดหนาและก็แข็ง เห็ดเผาะฝ้ายผิวเรียบเนียนนะคะ มีเส้นใยที่เป็นขุยสีขาวปกคลุมดอกอ่อนนุ่ม แบบนี้คือรับประทานได้พบมากในช่วงฤดูฝน ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ แต่ว่ามีอีกชนิดหนึ่งที่กินไม่ได้คือเห็ดก้อนฝุ่นหรือว่าเห็ดไข่หงส์นั่นเองนะคะ เป็นเห็ดพิษชนิดหนึ่ง ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาดค่ะ โดยสามารถสังเกตด้วยตาเปล่า ก็คือเห็ดกลุ่มนี้จะพบลักษณะคล้ายกับรากหรือว่าก้านของดอก ผิวไม่เรียบนะคะ คล้ายกับมีเกล็ดปกคลุม และเมื่อผ่า ออกมานะคะจะเป็นการเปลี่ยนสีด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครกินเข้าไปแล้วแล้วก็เกิดอาเจียนท้องเสียคลื่นไส้แบบนี้ถ้าภายใน 1-3 ชั่วโมงนะคะต้องรีบไปหาแพทย์เลยนะคะ
ใช่ครับต้องระวังกันนะครับพี่ปอครับมาถึงอีกข่าวหนึ่งครับไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
นั่นก็คือ
ครับ นาทีนี้ location ที่ฮอตประหลอดแตกที่สุดครับเยาวราช
ใช่ค่ะ
location สุดปังนะครับใน MV Rockstar ครับเพลงใหม่ล่าสุดของน้องลิซ่าครับน้องลิซ่านะครับซูเปอร์สตาร์ต้นแบบของคนรุ่นใหม่นะครับที่ได้สร้างปรากฏการณ์และจุดพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่ประจักษ์ไปในระดับโลกมาอย่างต่อเนื่องเลยครั้งนี้กลับมาปังกว่าเดิมครับโดยการถ่ายทอดมุมมองใหม่สุดชิคของเยาวราชเนี่ยให้ทั่วโลกได้เห็นซึ่งเยาวราชเราก็รู้กันอยู่แล้วเป็นที่ที่สถานที่ดังๆอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับเป็นโบราณสถานเป็นศาลเจ้าเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่และสตรีทฟู้ดเนี่ยมีตั้งแต่ระดับที่เป็นท้องถิ่นจนถึงระดับมิชลินไกด์เลยทีเดียวโอ้โหและตอนนี้ยอดวิวครับพี่ปอครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
53 ล้านวิวแล้วนะครับ
สุดยอดจริงๆค่ะน้องลิซ่าเก่งมากๆและต้องขอบคุณน้องลิซ่านะคะที่นึกถึงประเทศไทยบ้านเกิดแล้วก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์โดยท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็กำลังเร่งแบบเต็มสูบเลยนะคะในการที่จะรับกับนักท่องเที่ยวที่จะมาที่ย่านเยาวราชค่ะนั่นคือ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
News Update ของเราและตอนนี้
และในช่วงรักสุขภาพ
ได้เวลาละใช่แล้ว
360 องศาไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์ตรวจ HIV ลดเสี่ยงลดแพร่ดูแลสุขภาพครับ ไปพบกันในช่วงรักสุขภาพ
ไปพบกับคุณปุ้นเลยค่ะ
360 องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ 360 องศากับคุณปุ๊พัชรินทร์นาทองบ่อจรัสสวัสดีค่
360 องศา
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันน
HIV
ครับ
ี้นะคะ 1 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันรณรงค์ให้มีการตรวจเชื้อ HIV นะคะ เพื่อเป็นการลดเสี่ยง ลดแพร่ แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพด้วย ทำไมถึงบอก 3 คำนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าเรื่องของเชื้อ HIV เนี่ยนะคะ เป็นเชื้อที่ทำให้เรานั้นภูมิตกได้ ถ้าหากว่าสุขภาพย่ำแย่ไปยาวนานเนี่ย ก็จะเสี่ยงต่อเอดส์นะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะ HIV กับเอดส์นึกว่าเป็นอันเดียวกัน แต่จริงๆแล้วคือเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ถ้าหากว่ารับแล้วเนี่ยไม่มีการรักษาที่ดีก็จะนำไปสู่เรื่องของภาวะโรคเอดส์นั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็เชื้อนี้นะคะ ถ้าหากว่ารับแล้วเนี่ยมีระยะการติดเชื้ออยู่ 3 ระยะนะคะ นั่นก็คือระยะเฉียบพลันค่ะ ก็คือ 2-4 สัปดาห์ ก็จะมีอาการปวดเมื่อยหรือว่าปวดหัวทั่วๆไปหลังจากได้รับเชื้อนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระยะแฝงค่ะ ระยะแฝงเนี่ยแหละค่ะ ก็สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือบ่มถึง 10 ปีนะคะ ซึ่งก็จะทำลายภูมิต้านทานของร่างกายของเราไปเรื่อยๆ และถ้าหากว่าไม่รักษา หรือว่าไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเป็นนะคะก็จะไปสู่ระยะโรคเอดส์ได้นั่นก็คือจะต้องมีการรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะร่างกายก็จะอ่อนแอมากๆแล้วก็เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราตรวจเร็วเราจะรู้สถานะว่าตอนนี้เนี่ยเราติดเชื้อหรือเปล่าเพื่อลดการถ่ายทอดนะคะและถ้าหากว่าติดเชื้อแล้วเราก็จะได้รู้วิธีป้องกันได้อย่างดีด้วยว่าจะต้องรักษาให้เร็วต่อมานะคะก็คือเป็นการป้องกันแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องเพราะว่าภูมิมันตกแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการรักษาด้วยก็ไปพบแพทย์ได้นะคะรวมทั้งลดการเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนนั่นเองแล้วถ้าหากว่าเรารู้เร็วก็จะกินยาต้านไวรัสได้เร็วด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ
รักษาระดับภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้ยาวนานไปอายุก็จะยืนยาวได้เพราะฉะนั้นลดพฤติกรรมเสี่ยงนะคะในการที่รับเชื้อ
ค่ะ
HIV แล้วก็เอดส์ค่ะด้วยการที่สวมถุงยางอนามัยนะคะแล้วหากว่ามีแนวโน้มว่ามีโอกาสที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็คือภายใน 14 วันหรือ 1 เดือนนะคะที่เสี่ยงว่าจะได้รับเชื้อตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะไปตรวจได้เพราะว่าเราตรวจได้เร็วเราก็จะรู้เร็วนะคะโดยที่มีวิธีการตรวจก็คือมีอยู่ 4 วิธีด้วยกันก็คือไปที่โรงพยาบาลนะคะตรวจได้โดยการตรวจเลือดนั่นเองค่ะรวมทั้งทดสอบด้วยน้ำลายก็สามารถตรวจได้เช่นเดียวกันและที่คลินิกศูนย์ทดสอบทั่วไปทั่วประเทศนะคะก็สามารถตรวจได้รวมทั้งในเรื่องของออนไลน์ค่ะก็สามารถมีชุดตรวจนะคะที่เราสามารถที่จะซื้อได้ทางออนไลน์ได้อีกด้วยแต่ที่สำคัญนะคะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าคนไทยได้รับสิทธิ์ในการตรวจเชื้อ HIV ปีละ 2 ครั้งฟรีนะคะฟรีเลยค่ะจากสปสช.นะคะและถ้าหากว่าตรวจแล้วก็เจอเนี่ยก็คือสามารถรักษาได้ฟรีเช่นเดียวกันเลยนะคะตามสิทธิ์การรักษาของสปสช.ค่ะปีละ
ครับ ครับผม
2 ครั้งตรวจกันได้เลย
และตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะจากจังหวัดชลบุรีเลยเป็นความภาคภูมิใจมากๆวันนี้น้องๆได้รับไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตปรบมือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเลยครับปรบมือครับ
เป็นตัวอย่างโชว์นะคะมาโชว์ด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีเวลา 10:30 น.ถึง 11 นาฬิกาทางช่อง 9 กดหมายเลข
30
30 กับรายการ 360
360 องศา
360 องศา
องศานิว
นิวโชว์สวัสดี
นิวโชว์
โชว์
ค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
บ๊ายบาย